สวัสดีครับที่นี่ม.อุบลนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่โรงพยาบาลมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีนะครับ ซึ่งจะพาทุกท่านมาดูอีกหนึ่งนวัตกรรมนะครับของนักศึกษาคณะวิศวกรรมศาสตร์นะครับ ที่ได้ออกแบบในส่วนของเครื่องออกแบบหัวลากรถเข็นผู้พิการระบบไฟฟ้านะครับนี่ครับน่าสนใจมากนะครับ เป็นอีกหนึ่งโปรเจกต์ของนักศึกษาชั้นปีที่สี่นะครับ เดี๋ยวจะไปพูดคุยกับ น้องนักศึกษาทั้งสามท่านนะครับ น้องเชิดเกียรติชัยพันโท น้องบูม แล้วก็น้องธนพลเกตทอง น้องบอสนะครับ แล้วก็น้องลาวันจันดา น้องพลอยนะครับ นักศึกษาชั้นปีที่สี่ภาควิชาเครื่องกลครับ สวัสดีทั้งสามท่านครับ สวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ขออนุญาตสัมภาษณ์พูดคุยสักเล็กน้อยก็แล้วกันนะครับ ตกลงใครชื่ออะไรกันบ้าง เมื่อสักครู่แนะนำไปแล้วนะครับ อ่ะคนไหนชื่ออะไร
ครับผมสวัสดีครับผมชื่อบูมครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อบอสนะครับ
ครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อพลอยค่ะ
ครับ บูม บอส แล้วก็พลอยนะครับ เจ้าของโปรเจกต์ก็คือนี่เลยใช่ไหม
ใช่
ในส่วนของรถ หัวลากรถเข็นผู้พิการระบบไฟฟ้านะครับ บูมนั่งเฉยๆใช่ไหม ไม่ใช่ผู้พิการใช่ไหม
ใช่ครับนั่งเฉยๆครับ
<laughs> นึกว่า นึกว่าโปรเจกต์จบแล้วก็เออ เอาสถานการณ์จริงเลยไม่ใช่ แต่ทีนี้คือทดทดสอบครับ
<laughs> ครับผม
อ่า เดี๋ยวต้องพูดคุยก่อนนะครับแต่การพูดคุยนี้อ่ะขอนั่งสักเล็กน้อยเดี๋ยวจะพาไปทดลอง
ครับผม
นะครับ เริ่มต้นจากในส่วนของนี่เลยนะครับ นวัตกรรมที่เราทำขึ้นมาตรงนี้นะครับ อ่าเป็นเป็นเกี่ยวกับอะไรที่เราทำ
เรียนเกี่ยวกับออกแบบหัวลากรถเข็นทั้งหมดนะครับ
อืม
พร้อมไอ้กับสร้างหัวลากรถเข็นครับผมสำหรับผู้ป่วย
ทำไมต้องออกแบบครับ
ก็คือไอ้ในปัจจุบันไอ้การ ทำไอ้หัวลากรถเข็นนี่มี การทำน้อยครับผมแล้วก็ส่วนมากจะเป็นไอ้ เป็นไอ้ wheelchair electric wheelchair ปกติครับผมก็คือเป็นรถเข็นไฟฟ้าครับผม
อืม
ซึ่งจะไม่ค่อยมีใครทำไอ้หัวลากออกมาครับผมในส่วนนี้ก็เลยต้องทำเป็นหัวลากรถเข็นออกมาครับผมเพื่อให้สะดวกแล้วก็สบายในการใช้งานครับผม
เดี๋ยวรายละเอียดต่างๆจะขออนุญาตไปพูดคุยอีกจุดหนึ่งก็แล้วกัน
ครับผม
แต่ตอนนี้ขอทดสอบในเรื่องของของระบบการใช้งานก่อนนะครับ เดี๋ยวเราไปอีกจุดหนึ่งด้านโน้นนะครับ มา
ครับผม
ไปด้วยกันเลยครับ ลงลงทางเอียงทางลาดอะไรได้หมดเลย
ได้ครับ ได้ครับ
อ่ะมาเลย เราจะไปอีกจุดหนึ่งนะครับท่านผู้ชม โอ้โห นี่คือทางระหว่างอาคารนะครับ ก็สามารถ ไปได้สบายเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปพูดคุยอยู่ทางเดินจุดโน้นนะครับ อ่าไปเลยบูมครับผม โอ้สุดยอดมากนะครับ มาถึงแล้วนะครับจุดนี้ อ่าจอดหน่อย โอ้ ไกลเหมือนกัน เหนื่อยเหมือนกันนะบูม บูมเหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อยครับ
แล้วแล้วบอสกับพลอยเป็นไงเหนื่อยไหม
เหนื่อยนิดหน่อยค่ะ
เฮ้ย แบบนี้พี่เหนื่อยนะแล้วแล้วก็
<laughs>
พลอยพลอยกับบอสก็เหนื่อย เพื่อหายใจโล่งขออนุญาตขออนุญาตถอดหน้ากาก
ครับผมได้ครับ
ฉีดวัคซีนเรียบร้อยนะ
เรียบร้อยครับ
เรียบร้อยค่ะ
เอ ที เค เรียบร้อยนะพวกเรา
เรียบร้อยครับ
อ่ามาดูหน้าชมหน้ากันหน่อยนะครับ แต่จริงๆที่ไหนก็ไม่ต้องถอดนะ
ครับผม
แต่ตรงนี้เราปลอดภัยเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวขอพูดคุยสักเล็กน้อยก็แล้วกันนะครับ
ครับผม
อ่ะเดี๋ยวขยับมานิดน้อยเล็กน้อย
ครับผม
มามา ตกลงนี้ บูมนี่จะไม่ลุกออกเลยจากที่เลยใช่ไหม
ครับผม
เปลี่ยนให้เปลี่ยนให้พลอยนั่งหน่อย
ครับผมได้ครับ
โอ้ จริงๆเมื่อกี้น่าจะเป็นพลอยนั่งนะ
<laughs>
ปกติบูมแว่นตานี่ไม่ใช่เป็น ไม่ใช่แว่นตาดำใช่ไหมเป็นตาแสงใช่ไหม
ครับผม ใช่ครับเป็นตาแสง
พอเข้ามาในร่มแล้วมืดเลยนะเท่เลย อืม เป็นไงพลอย นั่งแล้วรู้สึกสบายไหม อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวส่งไมค์ให้เพื่อนด้วยนะฮะอ่าไมค์ก็ ครับผม ไมค์อาจจะต้องยื่นถือให้กันเนาะพลอย พลอยแล้วก็
ค่ะ
ในส่วนของพลอยนี่ก็เป็นสุภาพสตรีคนเดียวเลยในกลุ่มในทีม
ใช่ค่ะ
โปรเจกต์นี้นะครับ เป็นยังไงบ้างการนำเสนอกับอาจารย์
ก็ผ่านไปด้วยดีค่ะก็มีความชมบ้างแล้วก็มีอาจารย์บางท่านที่ติดต่อมาอยากใช้งานแต่ว่าเนื่องด้วยสถานการณ์โควิดก็เลยได้ยกเลิกไปค่ะ
อืม มีมีคำถามอะไรไหมเรานำเสนอนำเสนอโปรเจกต์ก็คือทั้งสามคนอยู่แล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
อ่า ส่วนมากแล้วอาจารย์ถามอะไรไหม
ส่วนมากจะไม่ค่อยถามครับ
ส่วนมากจะไม่ค่อยถาม
ส่วนมากจะได้เป็นคำชมมากกว่าครับ
อืม เป็นคำชม
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
ครับแสดงว่าสมบูรณ์มากโปรเจกต์เรา
ครับผม
โอ้
ในการทำโปรเจกต์ก็ค่อนข้างที่จะไปเร็วกว่ากลุ่มอื่นๆอยู่ครับ
โอ้โหไปเร็วหมายถึงว่าเรารถเรามีมอเตอร์ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
<laughs> ไม่เกี่ยวใช่ไหม
ไม่เกี่ยว
<laughs> หมายถึงว่า เออแต่พูดถึงความเร็ววิ่งเร็วได้เท่าไหร่
ครับ สี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงครับความเร็วสูงสุด
สี่ สี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง
ใช่ครับ
ก็คือใช้แบตเตอรี่ชาร์จหนึ่งครั้งนี้วิ่งได้นานเท่าไหร่
ประมาณ ชั่วโมงชั่วโมงครึ่งครับผมระยะทางก็ประมาณสามสิบสองกิโลเมตรครับผม
อืม สามสิบสอง โอ้แบบนี้เราก็ เราก็พากันขับไปในเมืองได้เลยนะ
ได้ค่ะแต่
ได้ครับแต่ว่าอาจจะต้อง
อันตรายนิดหน่อย
<laughs> ดีไหม
เพื่อความปลอดภัยนิดนึงครับ
ในส่วนของบอสบ้างบอสบอส
ครับผม
เป็นไงบอสได้ช่วยในส่วนไหนในภาพรวม
ผมก็ทำพวกเล่มนะครับ
รูปเล่ม
ใช่ครับ
อืม
เกี่ยวกับ
ระบบต่างๆนี่แหละ
ระบบเหรอครับ ผมก็มาช่วยเพื่อนพวก
ส่วนมากภาพรวมจะเป็นช่วยกันนะคะตัวเครื่องแต่ว่าพวกนำเสนอหรือว่ารูปเล่มก็จะมีแบ่งๆกันทำบ้าง
ครับผม
อืม
ใช่ครับ
ครับ ตอนนี้ก็คือพวกเรานี้ส่งรูปเล่มนำเสนอผ่านไปเรียบร้อย
ใช่
ถือว่าเป็นว่าที่บัณฑิตเลยไหมตอนนี้
ครับผม
เป็นค่ะ
โอ้โห ปรบมือ ยินดียินดียินดีนะครับ ว่าที่บัณฑิตนะครับ อ่า จริงๆแล้วนะครับ อ่า นอกจากความยินดีในในความสำเร็จนะครับ อยากจะมายินดีในนวัตกรรมที่เราทำขึ้นมานะครับ เดี๋ยวขอดูหน่อยว่าส่วนประกอบ อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอให้ให้ให้พลอยออกมาหน่อยนะครับ บูมบูมนี่ก็ถือว่าเป็นเป็น อ่าหัวหน้าทีมเลยใช่ไหม
ครับผม
อ่า เดี๋ยวลองลองดูหน่อยที่ว่าปกติในส่วนที่เราออกแบบที่เราทำนั้นคือส่วนไหน
ที่ออกแบบเพิ่มเลย
ถ้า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 ไม่ถ้าไม่นับกับรถเข็นนะ
ครับผม
อยากให้ลองถอดถอดดูว่าเออส่วนไหนบ้าง อ่ะ
ครับผมได้ครับเดี๋ยวสาธิตการถอดครับ
ครับ ก็คือผู้ป่วยนี่ก็สามารถทำได้เองเลยใช่ป่ะ
ใช่ค่ะ
ใช่ครับสามารถทำได้เองเลยครับ
อ๋อ นี่ฮะ นี่สาธิตนะครับ
เนี่ยครับก็คือการถอดไอ้หัวลากออกจากรถเข็นครับผม
อืม โอ้ ก็โยกหนึ่งนะครับ
เนี่ยครับโยกออกมา
เอาโยกแล้วก็
แล้วถอด
นี่คือของเราที่ทำ
ใช่ครับ
ใช่ครับ
ถอดไว้ก็ตั้งไว้ได้เลยนี่
ใช่ครับ
ที่เราช่วยกันทำนะครับ ส่วนประกอบหลักๆยังไงบ้างบุม
ส่วนหลักๆที่ออกแบบนะครับก็จะเป็นชุดคอล็อกครับผม
อืม
เป็นคอล็อก auto เป็นระบบ one way ครับผมก็คือผลักไปด้านหน้าเพื่อจะทำให้รถเข็นล้อหน้าของรถเข็นยกขึ้นครับผม
อืม
เพื่อจะได้สะดวกในการไต่ทางชันอะไรประมาณนี้ครับผม
อืม โอ้
หลักๆก็จะประมาณนี้ครับผมที่ออกแบบเพิ่มเติมครับผมในส่วนอื่นๆก็จะเป็นอุปกรณ์ต่างๆครับผมในการใช้งานครับผมก็จะเป็น hub motor ครับ
อ่าก็คือกล่องกล่องนี้คือกล่องอะไร
อันนี้เป็นกล่องไออุปกรณ์ไฟฟ้าครับผมก็จะมีกล่อง control
อืม
แล้วก็แบตเตอรี่ครับผมอยู่ในนี้
อ๋อ
ครับผม
แล้วที่ที่ว่าเป็นไอ้ hub motor อะไรอยู่ตรงไหน
เนี่ยครับ hub motor ครับผม
อ๋อตรงนี้
ในในส่วนของ hub motor นี้ข้างในจะเป็นไอ้ขดลวดครับผม
ก็คือหลักการทั่วๆไปอยู่แล้วใช่ไหม
ใช่ครับเป็นหลักการทั่วๆไปอยู่แล้วครับ
อ๋อ แล้วตัวตัวตัว
ตัวเรือนไมล์
เรือนไมล์หรือว่าความเร็วอะไรต่างๆนี่ล่ะ
ครับผม อันนี้ก็จะเป็นไอ้ความเร็วแล้วก็ระยะทาง
อืม
ที่วิ่งครับผมในส่วนที่เป็นขีดก็จะเป็นไอ้เปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่ครับผม
ตัวนี้ก็เป็นเปิดปิด แล้วก็มีถอยหลังเดินหน้า
ใช่ครับถอยหลังเดินหน้าครับผม
นะครับ ได้หมดเลย
ครับผม
อ่ะ ประกอบหน่อย ประกอบหน่อย หลังจากนี้นี่ก็คือนี่คืออ่ารถเข็นนะครับของผู้ป่วยนะครับ
ครับผม
ก็คือสะดวกสบาย พูดง่ายๆนี่ก็คือเอาไปใช้ใน ในทุกที่ได้เลย
ใช้ใน
ใช่ค่ะใช้กับ
ใช่ครับ
คน คนชราก็ได้ค่ะวัยชราก็ใช้ได้
อ่า ในบ้านหรือว่าไปท่องเที่ยวได้หมดเลย
ได้ได้หมดค่ะ
ใช่ครับได้หมดครับ
อ่านี่ครับแบบกำลังประกอบนะครับ ต้องล็อกดีๆด้วยใช่ไหม หรือว่ามีล็อกจุดเดียว
แล้วแต่ทางไอ้ผู้พิการจะเลือกเลยครับ ก็คือมันสามารถล็อกได้เกือบทุกตำแหน่งครับ
โอ้
เนี่ยครับ
เฮ้ย น่าสนใจมาก นี่ฮะ
ครับผมเรียบร้อยครับ
เรียบร้อย ไม่เกิน ห้า นาทีในการประกอบนะครับ เดี๋ยวขอพูดคุยไปด้วยนะครับ อ่า มาเดินไปด้วย ถอยไปด้วยนะครับ แล้ว แล้วเป็นไงบ้างในส่วนของความภูมิใจกับนวัตกรรมในครั้งนี้ครับ
ก็ภูมิใจในระดับหนึ่งนะครับเพราะว่าจะได้เป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนาการใช้ชีวิตของผู้ป่วยครับผม
ครับ ในส่วนของน้องพลอยล่ะ เป็นไง
ก็ภูมิใจค่ะเพราะว่ามันเป็นชิ้นงานชิ้นจบของเราแล้วก็สามารถทำได้ดี
บอส เป็นไงบ้าง
ครับ ก็รู้สึกภูมิใจครับเพราะว่า มันจะทำให้ผู้พิการมีชีวิตที่ดีขึ้นนะครับ
ต้นทุนเยอะไหม
ต้นทุนไม่เกินหนึ่งหมื่นห้าพันครับ
ไม่เกิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท
ครับผม
โอ้ก็คุ้มนะ
ครับผม
อ่า เป็นยังไงทำไมถึงได้ได้มา อ่า ที่นี่มาถือว่าเป็นที่เรามาพบกันนะ ที่มอวน ทำไมถึงได้เข้าศึกษาที่นี่ครับ สนใจ
ก็คือ อยากเรียนคณะวิศวกรรมศาสตร์อะค่ะเพราะว่ามอุบลก็มีรุ่นพี่ที่มาเรียนที่เป็นโรงเรียนเก่าอะค่ะ
อืม
เขาก็แนะนำมาว่า
ที่ไหนนะมัธยม
ปทุมพิทยาคมค่ะ
อ๋อ ปทุมพิษนะครับ อ่า
แล้วก็มีก็แนะนำมาเรื่อยๆค่ะรุ่นน้องก็มา
ครับ
เรื่อยๆค่ะ
อืม แล้วบูมล่ะ
ผมก็
หนุ่มโพไซ
ก็คือเออ ก็คือมามาพยายามมาให้ตรงสายครับเพราะว่าตอนที่เรียนเอ high school จะเรียนอยู่ที่เทคนิคอุบลครับผมก็เลยอยากมาเรียนวิศวะครับผมเพื่อให้ตรงสายครับผมก็เลยมาเรียนวิศวะเครื่องกลที่นี่ครับผม
อืม แล้วของในส่วนของเราล่ะ บอส
ผมก็รุ่นพี่แนะนำมาครับว่าวิศวะอยู่ที่นี่แกมีอาจารย์สอนดีมากครับผมก็เลยตั้งใจที่จะเข้ามาอยู่มอุบลเลยครับ
อืม ครับ ในส่วนของความสำเร็จครั้งนี้นะครับ ก็เป็นว่าที่บัณฑิตเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เห็นบอกว่า มีคนหนึ่งได้งานทำแล้วใคร
ผมครับ
เล่าให้ฟังหน่อย ยังไงครับ
ก็คือหลักๆจะเป็นการเอเอทำเรซูเม่ลงไปใน JobThai ครับผม
อืม
แล้วก็เอ ทำยังไงก็ได้ให้แบบว่าเรซูเม่เราแบบว่ามีความน่าสนใจครับผมและทีนี้ไอ้ทางบริษัทที่เขาสนใจเขาติดต่อมาให้ไปสัมภาษณ์ครับผม แล้วก็คือตกลงอะไรกันเรียบร้อยแล้วครับ
สนใจอยากไปด้านไหนพิเศษพลอย
ส่วนมาก งานบริษัท
อืม
ลงไซต์ก็ได้ค่ะเพราะว่าไปฝึกงานก็สามารถลงไซต์ได้ค่ะ
ของของบอสล่ะเป็นไง สนใจด้านไหนพิเศษ
ผมสนใจพวกด้านการออกแบบนะครับ
อืม ครับ
ครับก็ เคยได้ออกแบบตอนไปฝึกงานนะครับ
เออพี่ว่าเรายืนดีไหม
ได้ครับได้ได้ครับได้ครับ
บูม ดูไปดูมาเหมือน เหมือนจะคล้ายจริงละ เดี๋ยวยืนด้านหลังรถเลย
อ่าครับผมได้ครับ
โอเค อ่า เดี๋ยวจะได้คุยกันนะครับ ช่วงท้ายก็แล้วกัน นะครับ อยากขอบคุณใครพิเศษบ้างครับ ที่ทำให้เราสำเร็จในครั้งนี้ครับ
ก็ขอบคุณทางคณะอาจารย์ที่ ในคณะเอ่อวิศวกรรมศาสตร์สาขาเครื่องกลทุกคนครับผมแล้วก็เอ่อขอบคุณทางอาจารย์กิติยาครับผมที่ คอยแนะนำแล้วก็ คอยเป็นที่ปรึกษาในการทำโปรเจกต์แล้วก็ที่ปรึกษาในด้านต่างๆครับผม
ครับ อ่ะ ในส่วนของ อ่ะบอสล่ะ เชิญหน่อย
ก็ขอบคุณทุกคนครับที่ช่วยให้ผมมีแรงผลักดันในการเรียนนะครับ และทำให้ผมจบมาได้ครับผม
อืม ครับ พลอย
ก็ขอบคุณกำลังใจจากครอบครัวแล้วก็กำลังใจจากเพื่อนๆแล้วก็ อาจารย์ที่คอยให้คำปรึกษาค่ะ
เช่นเดียวกันทั้งสามคนนะครับ ต้องขอบคุณเลยนะครับ ที่มาแบ่งปันประสบการณ์มา สร้างความสุขให้กับพวกเรานะครับ สร้างความสุขในเรื่องของการสำเร็จการศึกษานะครับ แล้วก็สร้างความสุขในนวัตกรรมที่เห็นอยู่ตรงนี้นะครับ เป็นประโยชน์ต่อ ส่วนรวมเป็นอย่างยิ่ง โดยเฉพาะยิ่งผู้ป่วยนะครับ ยังไงก็ขอแสดงความยินดีกับทั้งสามท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่คืออีกหนึ่งความภาคภูมิใจนะครับ ว่าที่บัณฑิตมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีนะครับ ขอบคุณ น้องเชิดเกียรติชัยพันโทนะครับ น้องบูม ขอบคุณมากครับ
ครับผมขอบคุณครับ
แล้วก็ น้องธนพลเกตทองนะครับ น้องบอสครับ น้องบอส ขอบคุณครับ แล้วก็น้องลาวัน จันดานะครับ น้องพลอยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับผมขอบคุณครับ
ที่นี่โมโบลาไปก่อนครับทุกท่าน ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชม สวัสดีครับ สุดยอด สวัสดีครับ